ก็หลังจากที่ได้ขึ้นครอบขึ้นเหล่าองค์พระประธานเมืองขามแล้ว อาตมาภาพก็เดินทางมาที่ ปางกู่ประภาชัยบ้านนาคำน้อย คือไปครอบไปเล่านั่นคือ ว่าปีนี้สิจำพรรษาอยู่ไส นะก็เลยแวะมา ปางกู่ประภาชัย เพื่อที่สิมาทำ ธุระ ส่วนหนึ่งอยู่นี่ แล้วที่นี่ตรงปางกู่ประภาชัยบ้านนาคำน้อยนี่เนี่ยตรงเนี้ยที่ญาติธรรมเห็นตอนนี้คือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ช่วงหน้าแล้งนี่ก็สิเป็น น้ำสีฟ้าครามงาม ความรู้เกี่ยวกับ ปางกู่ประภาชัยบ้านนาคำน้อยเนาะ ญาติธรรมทาน ก็คือ คันถ้าเฮาเว้าไปแล้วก็สิ เปรียบอโรคยาสารน่ะเป็นอโรคยาสารนี่แหละ สิประกอบด้วยปรางประธานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ตั้งอยู่ตรงกลางหม้องนี้ แล้วก็มีมุกยื่นทางด้านหน้า ทางด้านขวามือนี่เยื้องไปทางหน้าก็สิเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมตั้งอยู่ เขาเอิ้นว่าบรรณาลัย แล้วก็ตรงหน้าก็เป็นโคปุระ มีสระน้ำมีสระ หินทรายหินศิลาแลง มีสระหินศิลาแลงอยู่ตรงมุม ตรงเนี้ย อันนี้ ก็คือเป็น ศิลปะขอม สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7อาณาจักรเขมรโบราณประมาณพุทธศตวรรษที่18เนี่ย คันหาจำบ่ผิดก็เล่าๆพ.ศ. 1720 ถึง 1780 โดยประมาณ เดี๋ยว อาตมาภาพสิพาไปเบิ่งทางนอก ก็คือไปเบิ่งในส่วนของ ที่เอิ้นว่าเป็นบรรณาลัย นะเป็นบรรณาลัย ตรงนี้สิเป็นคล้ายๆกับคันหาเป็น บ้านเฮาก็เป็นเสมือนเป็นสถานที่ที่ใช้รักษาผู้คนในสมัยนั้น อันนี้คือเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้คือมันจะเป็นห้อง สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงหน้าก็จะเป็นโคปุระ ยื่นออกไป ด้านหน้าฝั่งซ้ายมือด้านนู้นก็จะเป็นบ่อน้ำ นะตรงนี้คือองค์ประกอบของปางกู ซึ่งเทียบกับปัจจุบันก็เป็นอนามัยแหละเป็นสถานีอนามัย ใช้รักษาผู้คน สำหรับญาติธรรมเฮาผู้ใดที่สิมาในส่วนของปางกู่พระชัยนาคำน้อยก็เดินทางจากพระธาตุขามแก่นมาแล้ว แวะกราบอีพ่อเมืองขามมาแล้วก็มา ในส่วนของขึ้นมาทางบัวใหญ่เลย บัวใหญ่ บ่ได้ฮอดบัวใหญ่เด้ ขอขี้ขอข่อยนี่บ่ไกลดอกประมาณจาก เทียบเป็นกิโลกับประมาณ5กิโล5กิโล4กิโล5กิโลได้ เข้ามาก็สิมีป้ายบอกทางดอกว่าปางกู่ประภาชัยบ้านนาคำน้อยก็เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาเลย วัดอยู่ทางเข้าบ้านเลย บรรยากาศดีบรรยากาศ ร่มรื่นในส่วนของปางกู่ประภาชัยสำหรับใครที่ชอบ การท่องเที่ยว ในรูปแบบของอารยธรรมโบราณอารยธรรมขอม อันนี้ก็คือเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ น่าไป ซึ่งพระนายอนขึ้นไปจากน้อยการขุดค้นพระที่ขุดค้นพบในส่วนของปางกู่ประภาชัยบ้านนาคำน้อยเป็นพระทองคำแน่พระเงินแน่พระสำริดแน่เนี่ยอันนี้เป็นศิลปะสมัยใหม่มาแล้ว แล้วก็มีศิลปะบางส่วนที่เป็นศิลปะขอม ซึ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์คณะญาติธรรมเฮาผู้ใดที่ ไปโทมือไปท่มจังหวะพิพิธภัณฑ์เปิดก็สิมีโอกาสได้เห็นได้เข้าไปเบิ่ง ได้เข้าไปศึกษา เป็นความรู้ อีกแนวทางหนึ่ง นะคณะผู้ใดที่มาเที่ยวในเมืองขอนแก่นกับเป็นช่องทาง เส้นทางท่องเที่ยวไปอีกหม่องหนึ่งก็แล้วกัน ในเทปนี้เอาไว้แค่นี้เจริญพร